ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ทำไมหวยราดคือเก่าครับผม หันมาทางพี่ครับ ทีมงานผู้ใหญ่เรียมครับผม ทีมงานผู้ใหญ่เรียมมาพัฒนาอีกคือเก่าครับผมพี่น้อง มึงเอาครับผมนี่ มักคักครับผม <laughs> อยู่บ้านมันนอนเพิ่นว่า <laughs> มาหอนน้ำมาแดดบ่มีแดดบาดนี่ <laughs> ทีมงานพัฒนาครับผมมักคักครับผม กับหวยกับหองหกหกครับผมหวยเป็นแปลนบอกไปบ่ไปนะครับทีมงานนี่ บ่ไปครับผมเพิ่นว่าบ่ไปหวยแปลนแปลนหวยโล่งๆบ่มักมันบ่ได้พัฒนาครับผม หากินไปน้ำต้องได้ประโยชน์ ได้สองอย่างครับผมได้ปลาไปกินพัฒนาไปน้ำครับ เอา จัดไปครับผู้ใหญ่เรียมกับทีมงานครับผม <laughs> เอาพี่น้องครับผมมา หันกลับขึ้นมาทั้งผู้ใหญ่เลี่ยมครับ จากเพื่อนบอกอีหยังไม่รู้ครับผม <laughs> คุยกันม่วนๆไป หันกลับคืนมาทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยมครับ เสี้ยนเฮาที่วานมักวานมักได้3ตัวแล้ว ผมก็จบคลิปกับเพิ่นไปเลยว่าวิธีการของเพิ่นเป็นจังซั่นครับผม <laughs> ได้3ตัวแล้วเด้อเพิ่นได้3ตัวแล้ว <laughs> เอาติดตามครับผมไปเรื่อยๆกับทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยม มีปัดตองมีหยังล่ะ มีหยังล่ะผู้ใหญ่เลี่ยมมีหยังกัดข้างใน ห่วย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  งานเขาเด้อแม่บ้านเอ้ย มันมีแนวกัดข้างในน่ะ <laughs> ปิงบ่ ห่วยห่วยห่วย
ไปไม่เท่าไหมครับ
<laughs> ว่าไป เอาติดตามไปเรื่อยครับผม ยังกบห้อง มือนี้สารวัตรกับบ่มาครับพระเอกงูเหลือมผมกับบ่มา แยกวงไปแล้วครับ พอเพิ่นแยกไป เดี๋ยวเพิ่นก็หันกลับขึ้นมาคือเก่าล่ะ นกอันนี้มันมักอยู่กับคนอีหลีเนาะหรือมันมาถ่วงเอียง ถ่วงว่าเฮามาลักของมันวะ สารวัตรเพิ่นแยกวงอีหลีบ่
มันแห้งแล้วมันหมองอยู่เลยหยัง
โอ้เราประชุมหรือเราเขาเว้น
เราเมื่อย
<laughs> พระเอกงูเหลือมผมกับบ่ได้มาหลายมือแล้ว เฮ็ดงานครับผม เอาติดตามกับทีมงานปุญญเลี่ยมเฮานี่แหละ ห่วย ไม่ยังล่ะ
งูดังแห
บัว อยู่ไปทางอื่นนะอย่าอยู่นี่เด้อ
จะสิจับหางวี่ขึ้นไปให้เบิ่ง
อุ้ยอย่าว่าถุย หนีก่อนพี่น้อง ให้เพื่อนเอาอันนี้ขึ้นแล้วก่อนจังว่ากันครับผมติดตามพี่น้องบ่ได้หรอก
ย่านงูเหรอครับ
หาบ่หาละไอ้หาลังเดียว จับได้ฟ้าวโยนนะโยนไปเบิ่งทิศทางนะ ย่านว่ะลบก่อนครับผม
มันน้อยแล้วนี่
นี่ยังปลาตัน
ปลาตาลครับ
ลุย
ไล่เหลวตัวหนึ่ง
ลุยครับผมลุย ในงุ่มแล้วครับ
โอ้ปลาสลิดครับ
ได้ปลาสลิดครับผม ตัวแรกมือตัวที่เท่าไหร่นี่
ตัวที่สองครับ
อ๋อตัวที่สองแล้วครับผม
ปลาสลิดเด้อล่ะ
สลิดก็เอา หน้าที่นี้จะไปเรียกมัน หอยก็เอา
มาหาปลากระดอกกระเดะ
ใครกันไร
ปลาก็เอาเบิดแหละมาหาปลากระดอกกระเดะ
<laughs> เริ่มได้แล้วครับปลาสลิด2ตัวครับผม เอา จัดไป สิลือแหเลยเนี่ยผู้ใหญ่เลี่ยมก็ได้
ลือรถ
ไอ้ทั้งนี้เพิ่นได้ปลาอยู่นี่ใส่ คือตัวน้อยเนี่ย
ปลาสลิดครับ
ปลาสลิดน้อยตัวนี้
ปลาสลิดบางบ่อครับที่บางบ่อก็ปลาเข็งบางบ่อก็ปลาดุก
<laughs> พ่อใหญ่เพิ่นไปตัวพ่อใหญ่มาใส่หอยกันนี่ โอ้ยกลางนางจับเอาจับเอาเลยเตี้ยมาโลดแหละครับ <laughs> ไม่ได้เพิ่นว่าใหญ่นั่น <laughs> มาหอดถึงโมเมนต์คือว่า เอาย้ายไปย้ายไป
เมื่อยครับในปลิดสลิด3ตัวครับ ย่านว่าคุ้มอยู่ดอก ย่านเดี๋ยวปนแบ่งกันอยู่บุนี่
บ่ลืมง่ายนะครับ ผมเห็นแม่แพ้ไป
จับปากมือต่อ ถ้าหมดก็ไทยปนมวยเนี่ยปลาสิลุก
ปลายังอยู่นี่ ปลาสลิด
ปลาสลิดครับ
โอ้พี่น้องครับผม เอาแล้วเอาแล้วครับผม จะได้ปนปันกันแล้วนี่
ปนเหลืองแล้วล่ะบัด
เอาไว้เก็บไว้
น้อง
ปนเหลียงมัน
ลุกมือซะเนาะ
ห่วยอย่าไปบอกมันแม่ล่ะ ห่วย ได้มาแล้วรุดมือซะแม่พันนี่พี่น้องเอาใส่ลงไป นี่
เรียบเอาตีนทางพุ่นไปจ่อ
มือนี้บ่ได้หวังตัวใหญ่ตัวน้อยครับผมได้หยังก็เอา บ่ได้หวังหลายครับผมเอาไปปนปั่นกันเอา
น่ะ
โดนแล้วบังดองเลย
ยังล่ะ
ไปไง
เอาอีกแล้ว
นี่ดองแฮเลย
ตีนโมเมนต์บ่ยกขึ้นมั้งหันน่ะ ป่านว่าโมเมนต์ตีนยกขึ้นแม่นบ่ <laughs> เอารุ่นต่อไปครับผมพี่น้องรุ่นต่อไป
กินทั้งนี้สิเงียนแล้วทั้งนี้
อย่าตัวกันเด้อ
<laughs> เสียนอยู่ข้างๆอย่าตัวกันเด้อนะครับผม เพิ่นได้ประตุนไว้แล้วเพิ่นก็แซวได้ครับผมพี่น้อง
มีคนมาแซวครับมีคนมาแซวครับพี่น้อง มีคนมาแซวครับเสี้ยนประชาธิปไตยครับ
<laughs> เอามาใส่ไว้ได้ตัวเก็บเรียบ
เอาเบิด
น้อยใหญ่เอาเบิดครับผมมือนี่คือว่าไว้นั่นล่ะไปป้นปั่นกัน สงสัยพระเอกไปเบิดแล้วตัวใหญ่ พระเอกเริ่มมาครับพระเอกรู้ <laughs> พระเอกผมมาเอาไปแต่ตัวใหญ่ครับผม
หัวหลอด
ไปหาเหตุงานซื้ออยู่ตอนนี้หัวเราะแอ๊ะครับ แต่ว่าเราก็บ่ได้หาปลาหรอกตอนนี้ก็จิห่อเขาเมียก็ห่อเขากับยังไห้ก็เป็นไง กลางมวยครับผม ได้ไหมอีกแล้วปลายังได้ไหมอีกแล้ว
ปลาสลิดมีใครครับ
ปลาสลิดอีกแล้วครับผม สายยังก็ต้องเอา
ชั่วโมงนี้แล้วเห็นปะ
<laughs> ชั่วโมงนี้แล้วต้องเอาครับผมปลายังก็ได้จัดไป เอาไม่ยังทั้งผู้เอื้อนกินเขาแล้ว ห่วย พี่น้อง
กินก้อนหลด
กินกว่ารถบ่
มาท่านในปลาจีอยู่ครับมากล้าถึงกิน
เอาเขาลืมไปไว้หันคิดเรื่อง หาปลามันเพี้ยขาข่อยอยู่ไหม
ป่ายังเฟีย
เขาคอแล้ว
โอ้เฟียขายอยู่เอา รุ่นต่อพี่น้อง เพิ่นว่ามีปลาคอเฟียขาเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเอา
ปลายังไม่อีกตัวหนึ่งอยู่
ลืมแล้ว
ลื้อแล้วบ่ ห่วย ใส่คือว่าป่าเบิดแล้วพี่น้อง บอกว่าป่าเบิดแล้วนี่ได้ขึ้นมาใส่ตัวใหญ่บอกโอ้ยเกือบเลยพี่น้องครับผม เอา จัดไป ใส่คือว่าเบิดแล้วนี่บอกตัวว่าซุ่นอยู่นั่นสิตัวนี้เหรอเนาะ สงสัยตัวนี้แหละครับ <laughs> เอา ไปเรื่อยๆครับผมขันบ่เศร้าก้อนก็จะได้ไปเรื่อยอยู่ครับยกเว้น เศร้าครับผม เมื่อ จะได้ปน แบ่งกัน <laughs> ใครก็นอนอยู่บ้านฮ้อนครับผมเปียงบะล่ม แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศ นานขนาด <laughs> โอ้ยมันก็โอบเอาคือเก่าล่ะ คือสิบ่เย็นช่วยๆดอกเว้ย เอา ติดตามครับว่าหัวหน้าเพิ่น สิพาไปลุยไสครับผม หุ่นห้องน้ำปลาฟังน้ำหุ่น <laughs> พี่น้องครับผม เอาแหขึ้นมาตีแล้วครับทำโทษครับผมเพราะว่าบ่ได้ปลา <laughs> เพิ่นเอาแหมาทำโทษครับบ่ได้ปลาครับผม พอแล้วครับผม ที่ได้ไปปนปั่นกันอีหลีนั่นแหละ <laughs> อย่าไปปั่นกันก่อนเด้อต้องปนก่อนยังปั่นกัน นี่ปลาอยู่ในนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะลงเปี่ยวขึ้นมาโชว์ว่า ได้ปนอีหลีบ่ครับผมพี่น้องติดตามครับ มา ลงไปได้บ่นี่ อึ๊บ เอ้ย เอาเสียกหลุดมือพ่อใหญ่เลี่ยม อึ๊บ เปียงได้มือนี้โอ้พี่น้อง หนักเอาหยังใส่ไว้เนาะคือหนักแท้ ฮะ โอ้ยบอกหอยเชอรี่ใส่ไว้แน่นอนเลยนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> หนักเด้ครับผม โอ้ยเปิดพี่น้องเบิ่งกันดูหมานสำใดครับมื้อนี้บ่หมานครับผมทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยมเอ้า แต่ว่านอนอยู่บ้านก็ฮ้อนเปียงไฟเปียง นี่เนาะผู้ใหญ่เลี่ยมเนาะ อึ๊บเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนครับผม เดี๋ยวเปิดพี่น้องเบิ่งครับผม บักหอยเชอรี่อุปกรณ์สองตัวอยู่ครับ เห็นหวนอยู่ครับผมนี่ ที่ผ่านหรือบ่ผ่าน บ่รู้ครับ แต่ว่าก็ได้อยู่ครับผม <laughs> ก็ที่ว่าได้หลายมันก็บ่แม่นครับมันก็บ่ได้หลายทั่ว ทุกเที่ยที่มาเนาะครับพี่น้อง มีมือได้มือบ่ครับหากินมันสิเบิดตัว เอาไปหลายเลยเด้ <laughs> เอา ได้ อยู่ปนใหญ่ๆอยู่ครับผมพี่น้อง บ่ได้เป็นหาเป็นกำคือตะกี้ครับพี่น้องเอา จบคลิปเลยครับผมหาอยู่หากินนี่มือได้มือบอครับ อันปานโมมี่ก็จังสี่แหละครับผมพี่น้อง ติดตามครับผมขอจบคลิปเลยครับตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม กับทีมงานผู้ใหญ่เรียมครับ ช่วงนี้ป่ามันอาจสิบางฝนบ่นตกครับผมขอให้ฝนตกก่อนผู้ใหญ่เรียมเพิ่นสิมาหาเสเบ็ด เดี๋ยวพ่อกันแน่ครับผม ติดตามครับ สวัสดีครับผม